ผู้ที่จะรักษาความเป็นไทยได้มั่นคงที่สุด ดีและเหมาะสมที่สุดไม่มีใครอื่นนอกจากคนไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ณแห่งใด คนไทยมีหน้าที่ต้องรักษาความเป็นไทยเสมอ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการสวัสดีบางแสนและมุนินค่ะ วันนี้นะคะมุนินพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเมืองแสนสุขนะคะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ รวมไปถึงช่วงก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ มีข่าวหลายข่าวเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับการเกิดอัคคีภัยในสถานที่ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานนะคะฟาร์มเลี้ยงหมู รวมไปถึงโรงงานรีไซเคิลพลาสติกในต่างประเทศด้วยนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะทำให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะตระหนักถึงสาธารณภัยต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ รวมไปถึงอัคคีภัยด้วยค่ะ วันนี้นะคะจึงมีการซ้อมดับเพลิงขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญา
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมุนินก็มาอยู่กับเจ้าพนักงานนะคะในหน่วยงานของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วนะคะพี่กตัญญูอยู่เจริญนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราเห็นว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะเขามาเรียกว่ามาซ้อมดับเพลิงกันจุดประสงค์ของการมาซ้อมในวันนี้นี่คืออะไรคะ
ครับก็สืบเนื่องจากเมื่อ ปลายเดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมี ตามข่าวหน้าสื่อพิมพ์หรือตามข่าวทีวีต่างๆเนี่ยได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ตามสถานที่ต่างๆนะครับก็เลยทางท่านคณะผู้บริหารนะครับโดยการนำของท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับท่านณรงค์ชัยคนปลื้มนะครับตลอดจนคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับได้ให้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับมีการฝึกซ้อมนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุสาธารณภัยเกิดขึ้นในเขตพื้นที่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราได้แบ่ง
ค่ะ
ภาคการฝึกซ้อมไว้เป็น2ภาคนะครับก็คือ
ค่ะ
ในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาคทฤษฎีโดยการเราได้รับเกียรติจากวิทยากรจาก
อืม
ป้องกันจังหวัดชลบุรีนะครับในเรื่องของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี 2550 นะครับรวมไปถึงแผนป้องกันอัคคีภัยของจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับแล้วส่วนมาในช่วงบ่ายนะครับเราก็ได้มีการฝึกซ้อมในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการกู้ภัยนะครับการใช้เครื่องมือเครื่องไม้ในการดับเพลิงหลายๆอย่างนะครับทั้งในด้านของชุดผจญเพลิงนะครับเครื่องช่วยหายใจหรือ
อืม
SCBA นะครับจนสุดท้ายนะครับมาถึงในช่วงเย็นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดับเพลิงหรือการผจญเพลิงหรือการฝึกซ้อมแบบทะเลเพลิงนะครับในครั้งนี้เราได้จำลองสถานการณ์โดยการทำทะเลเพลิงโดยการใช้
อืมค่ะ
ถังแก๊ส LPG นะครับเป็นเชื้อเพลิงนะครับในวันนี้10ถังนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่เป็นน้ำมันเบนซินและก็น้ำมันดีเซลนะครับรวมแล้วก็ประมาณสัก100ลิตรนะครับเพื่อทำการฝึกซ้อมพนักงานดับเพลิงนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะมองว่าทำไมเราใช้น้ำมันเยอะหรือว่าใช้แก๊ส
เยอะแยะเลย
LPG เยอะขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เพื่อว่าเป็นการสร้างความร้อนให้กับพนักงานดับเพลิงเนี่ยให้เกิดความเคยชินในการดับไฟนะครับเพื่อว่าในอนาคตเนี่ยหากไปเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ในสถานที่ต่างๆเนี่ยทางพนักงานดับเพลิงเนี่ยก็จะต้องเข้าไปทำการดับเพลิงได้โดยไม่กลัวไฟนะครับ
อืมค่ะก็ร้อนจริงๆนะคะคุณผู้ชมแค่ยืนอยู่ตรงนี้ยังแบบรู้สึกถึงความร้อนที่เข้ามานะคะแล้วแบบพนักงานดับเพลิงอยู่ตรงนั้นนะคะต้องแบบอยู่ใกล้ชิดกับเพลิงมากๆอันนี้อยากทราบนิดหนึ่งนะคะว่าเรื่องของชุดดับเพลิงนี่มันมีความทนความร้อนหรือว่ากันความร้อนได้ดีมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อครับ ในเรื่องของชุดดับเพลิงนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับหรือว่า2ชนิดนะครับ
ค่ะ
ชนิดที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นชุดผจญเพลิงในอาคารนะครับหรือว่าเรียกว่าชุดนอร์แมทนะครับ
อืม ค่ะ
ชุดดับเพลิงชุดนี้นะครับหรือว่าจะเป็นชุด ที่ มีทีมงานที่ใส่อยู่เป็นผู้ฝึกนะครับที่ใส่หมวกสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวนี้จะเป็นทำมาจากผ้านอร์แมทที่มีความหนาถึง3ชั้นนะครับชั้นแรกนะครับจะเป็นผ้าชั้นนอกเนี่ยสามารถทนความร้อนได้
โอ้โฮค่ะ อืม
นะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนเนี่ยเข้าไปถึงตัวร่างกายของพนักงานดับเพลิงที่สวมใส่นะครับส่วนชุดที่2เนี่ยก็จะเป็นการป้องกันน้ำร้อนนะครับเวลาเราไปดับไฟเนี่ยเราฉีดน้ำเข้าไปดับไฟ
ค่ะ
มันก็จะมีหยดน้ำหล่นมาใส่ตัวพนักงานดับเพลิงไอ้ผ้าชั้นที่2เนี่ยครับคือป้องกันน้ำตัวนี้ไม่ให้ซึมเข้าไปโดนตัวพนักงานดับเพลิงนะครับ
ผิวหนังอืมค่ะ
ส่วนชั้นในสุดชั้นที่3เนี่ยจะเป็นผ้า ที่ป้องกัน ความชื้นนะครับแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายพนักงานดับเพลิงเนี่ยไม่ให้อุณหภูมิร่างกายนั้นหลุดออกไปด้านนอกนะครับแต่ว่าผ้าชนิดนี้ยอมให้ลมจากด้านนอกพัดผ่านเข้าไปหาตัวพนักงานดับเพลิงได้เพื่อให้เกิดอุณหภูมิร่างกายคงที่นะครับส่วนตัวอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นผ้าที่บางกว่านะครับจะเป็นผ้าที่เรียกว่าชุดดับเพลิงนอกอาคารนะครับชุดนี้จะเป็นชุดที่ดับเพลิงภายนอกอาคารคือไม่ได้เข้าไปในตัวอาคารนะครับอาจจะเป็นไฟไหม้บ้านธรรมดานะครับ
ค่ะ แล้วที่เห็นแบบมากว่าจะมาเดินทีละก้าวทีละก้าวแล้วก็แบบนับ1 2 3นับมาช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงได้ขนาดนี้ต้องอบรมหรือว่าผ่านการฝึกซ้อมนานแค่ไหนคะ
หลายๆท่านต้องผ่านการฝึกซ้อมมาแล้วนะครับก็คือโดยปกติเนี่ยทางเทศบาลเมืองแสนสุขเองนะครับโดยท่านนายกเนี่ยนะครับได้อนุมัตินะครับให้มีการส่งพนักงานดับเพลิงเนี่ยเข้าไปทำการฝึกอบรมในเรื่องของหลักสูตรพนักงานดับเพลิงขั้นต้นนะครับณวิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับวิทยาเขตปราจีนบุรีโดยเราได้ทำการฝึกส่งไปทุกปีนะครับในปีนี้เราก็ได้ส่งไปแล้ว6คนเป็นพนักงานใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากปัจจุบันนี้เรามีพนักงานดับเพลิงทั้งหมด33นายนะครับได้ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วประมาณ
อืม
90% เหลืออีกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองครับเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ
อืม ค่ะ แล้วสำหรับเราเองเนี่ย33นายตอนนี้เพียงพอไหมคะกับการป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัย
ถ้าพูดถึงความเพียงพอจริงๆแล้วก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ทำงานได้ดีที่สุดตามที่เรามีกำลังพลอยู่นะครับก็ให้พี่น้องประชาชนได้ นอนหลับสบายได้ครับว่า
<chuckles> เราสบายได้
เราในพื้นที่ของแสนสุขนั้นมีทีมงานดับเพลิงที่พร้อมอยู่แล้วนะครับเฝ้าระวังภัยให้ทุกท่านอยู่ 24 ชั่วโมงอยู่แล้วครับ
ก็นะทำให้ประชาชนมั่นใจแล้วก็สบายใจได้มีอยู่ช็อตหนึ่งค่ะพี่กตัญญูค่ะที่แบบ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วอาจจะเห็นว่าเอ๊ะแกล้งกันหรือเปล่าที่เอายกถังแก๊สไปแล้วก็ไปฉีดใส่พนักงานดับเพลิงอันนี้คืออะไรเอ่ย
อ๋อ อันนี้จะเป็นการสร้าง สัมผัสหรือว่าความรู้สึกให้พนักงานดับเพลิงได้รับรู้ถึงเปลวไฟและก็ความร้อนที่จะได้รับในการดับเพลิงในแต่ละครั้งเนี่ยไฟมันจะไม่ได้ขึ้นเหมือนกันหมดหรือว่าไฟมันจะไม่ได้ไหม้เชื้อเพลิงเดียวกันทั้งหมดบางครั้งเราอาจจะไปดับไฟบ้านที่เป็นในรูปแบบคอนโดอาจจะเป็นเชื้อเพลิงที่นอนหมอนมุ้งนะครับแต่ว่าในบางครั้งเราอาจจะไปดับไฟที่เป็นรถยนต์ที่มีน้ำมันอยู่ก็ได้นะครับความร้อนก็ซึ่ง
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
ในความร้อนที่ได้แต่ละครั้งเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่ที่เชื้อเพลิงด้วยในการทำแบบนี้นะครับในการยกถังแก๊สเข้าไปฉีดตัวที่พนักงานดับเพลิงนั้นทำให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกความร้อนที่ได้รับนะครับได้รับในครั้งนี้ในครั้งหน้าในอุณหภูมิร่างกายของมนุษย์เนี่ย
อืม
มันจะจับความรู้สึกได้เองว่าความร้อนขนาดนี้เราได้เคยผ่านมาแล้วนะครับเพราะในอนาคตถ้าเจอแบบนี้ก็จะกล้าเข้าไปทำการดับไฟใช่ครับ
อืม ทำได้ ก็เหมือนมุนีนะคะตอนแรกที่แบบมันพลึบขึ้นมาก็ตกใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคือแบบเดินหนีออกไปเลยแต่คือตอนนี้ยืนอยู่สักพักเริ่มชินนะเริ่มเกรียมแล้วสักพักก็จะกินได้ค่ะกรอบนะคะค่ะพี่กตัญญูค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะให้ฝากถึงประชาชนนะคะเรื่องของการดูแลฟืนไฟไม่ให้เกิดอัคคีภัยค่ะ
ครับก็ อยากจะฝากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับว่าใน การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าในการป้องกันอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านเรือนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเกือบ 100% นะครับเกิดจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับการเสียบปลั๊กทีวีการ ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าการ เปิดพัดลมนะครับพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับว่าเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับก็อยากจะขอเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้ระมัดระวังหากตรงไหนแล้วที่เราไม่ใช้นะครับก็ควรที่จะดึงปลั๊กชักปลั๊กออกทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ที่จะเกิดขึ้นแต่หากที่ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับเบอร์โทรศัพท์ สายด่วนของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าสถานีดับเพลิงนะครับของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับก็อยู่ที่หมายเลข 199 นะครับหรือว่าใช้เบอร์ 038 นะครับ 038 381 061 ครับ
นะคะก็ติดต่อกันไปได้นะคะที่เบอร์ที่พี่กตัญญูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะในเรื่องของการดูแลแล้วก็ป้องกันสาธารณภัยที่เป็นอัคคีภัยแบบนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีบางแสน
คุณคิดอย่างไรกับกล่องโฟม จานโฟม ถ้วยโฟม
เขาบอกว่าเป็นมะเร็ง
โฟมมันละลายมันก็จะมีสารออกมาทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ
สิ่งที่เกิดให้ก่อมะเร็ง
ย่อยสลายยากด้วยก็ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก่อเกิดมะเร็งนะคะ
ก่อให้เกิดสารมะเร็งแล้วก็ย่อยสลายยากด้วยครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนของเราจะเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100% นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุขโครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน
สีสันความสุขสนุกของคนแสนสุขก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวนะที่นี่ดีกว่าโครงการดนตรีสากลเพื่อคนแสนสุขสัมผัสมหัศจรรย์ของดนตรีที่จะช่วยทำให้เราสมองดีสุขภาพดีและอารมณ์ดีดีเทศบาลเมืองแสนสุขเขาสอนให้ฟรีใครอยากเป็นเราจัดให้สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กรกฎาคมที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุขสอบถามโทร 028 193 585 ไอ้ยะแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่บริการฟรีบริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยังพบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุขเรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆพร้อมให้บริการสาธารณะรวดเร็วทั่วถึงสายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะด้านข้างในตอนนี้นะคะก็คือครูฝึกของพนักงานดับเพลิงที่เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้เห็นเขาผจญเพลิงกันไปนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะทราบว่าก่อนที่จะมาเป็นครูฝึกที่มาฝึกสอนพนักงานดับเพลิงนี่คุณพี่ต้องผ่านเรียกว่าผ่านด่านผ่านอะไรมาบ้างเอ่ย
อ๋อ คือผ่านจาก วิทยาลัยนะครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากวิทยาเขตปราจีนบุรีเขต3 นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการเป็นดับเพลิงนั้น เพราะเราต้องคลุกคลีกับไฟนะครับ
ค่ะ
มันต้องมีประสบการณ์แล้วก็ในการที่เราต้องไปอบรมกับที่วิทยาลัยก็จะมี อาจารย์แล้วก็ครูฝึกจากของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ มาให้ความรู้นะครับ
อืม
เรามีการต่อยอดกันก็คือในเรื่องของ ขั้นพื้นฐานคือดับเพลิงขั้นต้นนะครับ ก็อยู่ประมาณ 7 วัน
อ
นะครับอันที่2 ก็คือในเรื่องของการดับเพลิงขั้นก้าวหน้าประมาณ
ืม
12 วัน แล้วถึงจะจบครูฝึกนะครับประมาณ 45 วัน จากมหาวิทยาลัยก็คือของปทุมธานีครับ ถึงจะมาเป็นครูฝึกได้
อืม อืม
เราต้องมีการเชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่าประชาชนนั้นนะครับต้องการที่เราจะต้องให้ความช่วยเหลือนะครับ
เชี่ยวชาญ
เพราะว่าอัคคีภัยนั้นเกิดได้มากนะครับ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
อืม ค่ะ
เราต้องมีการฝึกฝนตลอดแล้วก็ให้สอนให้กับลูกศิษย์ที่เราเป็นพนักงานดับเพลิงครับ
แล้วสำหรับพวกที่เป็นพี่ด้านหลังนี้นะคะที่มาฝึกซ้อมในวันนี้นี่เขาต้องมีการผ่านอะไรกันมาบ้างคะกว่าจะมาถึงวันนี้
ก็ต้องผ่านหลักเกณฑ์ในเรื่องของการ ดับเพลิงเบื้องต้นก่อน
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่อย่างเช่น NBC หรือไม่ก็เป็นของบริษัท
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยต้องผ่านที่วิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประมาณ 7 วันครับ
อืม ก็ต้องไปเรียนกันมาก่อนใช่ไหมคะการเรียนการสอนนี่เขามีเรียนหรือว่ามีสอนอะไรบ้างคะ
ครับ มีสอนทุกรูปแบบในเรื่องของวิชาการแล้วก็การเข้าผจญเพลิงนะครับ วิชาการที่ก็คือในเรื่องของทฤษฎีการเกิดไฟการผจญเพลิงอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วสำหรับหัวดับเพลิงนี่ล่ะคะเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่มีการเอาน้ำไปสู้กับไฟนี่มันจะมีหลายแบบเลยเรื่องของหัวพ่นน้ำอันนี้มันมี จุดของไฟต่างๆนี่ใช้หัวแบบไหนยังไงคะ
คือดับเพลิงเนี่ยนะฮะมันจะมีชุด ที่เรียกกันว่าเป็นชุดดับเพลิงนอกอาคาร นะครับ
อืม
แล้วก็ชุดดับเพลิงในอาคาร
ค่ะ
นะครับ หัวที่ฉีดอยู่เนี่ยเป็นหัว Fog Fighter หรือเขาเรียกว่าหัวลดแรงสะท้อนนะครับสามารถที่ปรับม่านขยายได้
อืม ค่ะ
คือม่านขยายเนี่ยเวลาเราเข้าไปในอาคารเนี่ยเราต้องเข้าใช้หัว Fog Fighter ถ้าหัวธรรมดาฉีดเจ็ตเข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้
เพราะว่าอันตรายสูง
ที่เป็นน้ำพุ่งตรงๆอย่างนี้ฉีดไม่ได้ต้องเป็นน้ำที่เป็นฝอยๆพุ่งเข้าไปใช่เปล่า
ครับผม ถูกต้องครับ
อ๋ออันนี้ก็ต้องแบบเรียกว่าต้องเป็นความรู้ต้องแบบแม่นกันนิดหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าเรียกว่าชีวิตของพนักงานดับเพลิงเองอะแหละก็อยู่ในมือของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับความปลอดภัยต้องเป็นหนึ่งนะครับไม่งั้น
อือฮึ ใช่นะคะ
เราตาย นะครับ
อันนี้ก็ต้องเรียกว่าต้องปลอดภัยกันทั้งประชาชนแล้วก็พนักงานดับเพลิงเองด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ ครับผม
แล้วในรูปแบบของเพลิงต่างๆนี่ตั้งแต่เคยเจอมาแบบไหนที่เรียกว่าร้ายที่สุดหรือว่าแบบเอาอยู่ยากที่สุดคะ
เอายากสุดก็คือในเรื่องของดับเพลิงในโรงกลั่น
อืม
ไทยออยล์ครับเมื่อหลายปีแล้วนะครับอันนั้นก็ไปดับมาก็อยู่ประมาณ2
อ๋อค่ะ
วันกับ3 คืน
อยู่ในกองเพลิง
อยู่ในที่เกิดเหตุฮะ
รอบๆกองเพลิงตรงนั้นนะคะ
ครับต้องคอยคุ้มไม่ให้ไฟนั้นลุกลาม เพราะว่าเป็นเพลิงไหม้ชีวิตของน้ำมัน
อืม
นะครับแล้วก็ที่สารเคมีก็คือเรื่องของที่ระยอง นะครับเกิดการรั่วไหลขึ้นนะครับอย่างนี้ก็ต้องไปช่วยเขา
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
ครั้งสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของที่บางพระในกรณีที่รถนะครับ รถไฟพลิกคว่ำ
อืม
นะครับก็เกิด รั่วไหลของน้ำมันแล้วก็เกิดเหตุอย่างนี้เป็นต้น นะครับ
อืมค่ะก็
นั่นคือเคสใหญ่ๆครับ
แรงๆทั้งนั้นเลยนะคะ
นะ
แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ดูแล้วเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเป็นพนักงานดับเพลิงค่ะคุณพี่คะต้องทำยังไงบ้าง
ก็สมัครเข้ามาสิครับ
สมัครที่ได้ที่นี่เลยไหมคะ
นะสมัครมาทีครับสมัครเข้ามานะครับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแต่ต้องมีการเช็คร่างกายถ้าคุณคิดว่าแน่นะครับผ่านการเช็คร่างกายรับครับ
อืมค่ะ อืมคุณสมบัติละเอียดละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
นะเพราะร่างกาย คุณสมบัติก็ตามคุณสมบัติคือวุฒินะครับไม่น้อยกว่าก็คือปวช
อืม อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีข้อเขียนการเช็คร่างกาย
อืม
นะครับถ้าผ่านก็เข้ามาร่วมทีมงานกันนะครับเพราะว่าต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
นะครับต้องมีการเทสแล้วก็มีการตรวจ สารยาเสพติด
อืมสำคัญนะคะเรื่องยาเสพติดก็เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสนใจอยากจะมาเป็นฮีโร่ผจญเพลิงแบบนี้นะคะก็ลองสมัครดูได้ค่ะที่เทศบาลเมืองแสนสุขของเรานั่นเองค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นต้นครับ ครับ
คุณผู้ชมค่ะซ้ายมือของมนินตอนนี้นะคะก็คือคุณฟลุ๊กนั่นเองนะคะหนึ่งในทีมงานที่ไปผจญเพลิงมาเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณฟลุ๊ก
สวัสดีครับ
โอ้โฮเมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นว่าต่อสู้กับเพลิงที่ในชนิดที่เรียกว่าสู้ไม่ถอยกันเลยทีเดียวนะคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้มาซ้อมดับเพลิงแบบเรียกว่าไฟแรงมากเลยวันนี้
ครับก็วันนี้ก็เป็นการซ้อมแบบขั้น advance ขึ้นมานะครับ เล่นหน้าแป้นแล้วก็
ค่ะ
วางถังดับเพลิงขนาดกลาง
อืม ค่ะ
ครับ 12 ถังด้วยกันนะครับ
12 ถังเลยนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยเจอแรงๆแบบนี้มาไหมคะ
ก็ ก่อนหน้านี้จะมีการฝึกเบื้องต้นเพื่อให้เราชินกับไฟก่อนนะครับเป็นครั้งแรกครั้งนี้ก็เป็นขั้น
อืม
advance ขึ้นมาแล้ว ขั้นต้นก็คือได้เรียนรู้ภาควิชาการก่อนในช่วงเช้านะครับ
ค่ะ
ครับเป็นการเรียนรู้ภาคทฤษฎีเกี่ยวกับไฟนะครับไฟ A ไฟ
อืม
B ไฟ C อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ถังดับเพลิงเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้ผจญเพลิงกับ
อืม
ถังแก๊สที่เราเห็นสักครู่นะครับในเบื้องต้นแล้วทำให้พนักงานที่ได้ฝึกในวันนี้ ก็จะได้เรียนรู้กับการผจญเพลิงมาเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ
ก็ทำให้ความประหม่านี้ลดน้อยลงครับวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
อืม
<laughs> เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับในท้องถิ่นของเรา
อืมค่ะ แล้วจังหวะที่แบบไฟมันแบบโชบเข้ามาแบบแรงๆเลยเรารู้สึกยังไงคะตอนนั้น
ก็จะมี
มีสะดุ้งตกใจไหมคะ
ความร้อน มีอาจจะไม่สะดุ้งครับเพราะว่าเสื้อที่เราใส่ชุดผจญเพลิงนี้ก็ได้ safe เบื้องต้นอยู่แล้วครับ
อืมคือเรารู้ว่าชุดเราปลอดภัยใช่ไหมคะ
ก็จะมีไฟ ใช่ครับก็จะมีไฟร้อนวาบๆครับแล้วก็มี safety อยู่ด้านหลังด้วยครับเป็น
อืม
ทีมงานจากเจ้าหน้าที่เขาช่วย save อีกทีครับแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมก็
อืม
ถือว่ามีความปลอดภัยในขั้นต้นอยู่แล้วครับกับการที่จะมาผจญเพลิงนะครับ
อืมค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณฟลุ๊กอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ
อ๋อผมอยู่ในตำแหน่งที่ ปิดถังแก๊สครับ
อ๋อค่ะคือเป็นคนที่คลานเข้าไปปิดถังแก๊สนั่นเองนะคะในแต่ละคนนี่เขามีการแบ่งตำแหน่งแบ่งหน้าที่กันไหมคะว่าต้องอยู่ตรงไหนยังไงหรือว่าใครสมัครใจก็พุ่งเข้าไปเลย
แล้วก็ ใช่ครับ อ๋อครับก็ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ในทุกๆตำแหน่งอยู่แล้วครับแต่ในแต่ละสถานการณ์ทีมจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนนั่นเองครับ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
คนด้านหน้า2คนก็จะเป็นคนถือหัวฟอกครับ ด้านหน้า2คนแล้วก็คนที่3ถัดไปก็จะเป็นคนปิดถังแก๊สไป เรื่อยๆครับแล้วดึงออกมาไปต่อท้ายพอเพื่อนทีมที่ได้ถอยหลังก็จะทำการเคลียร์สายด้านหลังนะครับ ครับทำเป็นระบบนะครับเพื่อความ
อืม
setting ของทีมเราด้วยครับ
อืมสุดท้ายค่ะอยากให้คุณฟลุ๊กนะคะฝากถึงประชาชนและก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะในเรื่องของการดูแลรักษาฟืนไฟไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ครับก็อย่างที่ได้กล่าวมาว่าอัคคีภัยหรือว่าจะภัยสาธารณะทุกชนิดนะครับก็มีความรุนแรงและก็สร้างความเสียหาย อย่างมากนะครับก็ ขั้นต้นเลยพวกเราทุกคนก็ควรที่จะ ตรวจสอบดูแล ในที่บ้านเองนะครับจุดเสี่ยงต่างๆ
ค่ะ
นะครับที่จะอาจจะเกิดไฟไหม้ได้อาจจะเกิดเพลิงไหม้อัคคีไฟนะครับสิ่งล่อแหลมอะไรก็ควรแจ้งให้กับหน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบได้รับผิดชอบนะครับเพราะว่าจะเป็นการแก้ไขขั้นต้นแล้วก็ไม่เกิดเหตุร้ายบานปลายขึ้นนะครับเพราะว่าการดับเพลิงนี่ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในช่วงปลายเหตุนะครับถ้าเกิดไฟไหม้แล้วแต่การป้องกันและปราบปรามขั้นต้นก็จะทำให้สร้างความเสียหายได้ลดน้อยลงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็จะเกิดผลดีต่อเราทุกคนนะครับ
อืมค่ะ
ก็จะฝากไว้ด้วยครับ
อืม นี่เราต้องขอขอบคุณคุณฟลุ๊กมากเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ผจญเพลิงนะคะที่พร้อมจะช่วยคุณผู้ชมได้ทุกเมื่อเลยค่ะขอบคุณค่ะ อัคคีภัยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยที่ร้ายแรงนะคะที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องดูแลฟืนไฟในบ้านของเราให้ดีนะคะต้องเรียกว่าละเอียดรอบคอบกันนิดนึงนะคะปิดไฟหรือว่าดึงปลั๊กออกให้เรียบร้อยด้วยนะคะก่อนที่จะออกไปไหนแต่ว่าช่วงนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปติดตามชมข่าวในท้องถิ่นกันแล้วค่ะ
สวัสดีบางแสน
คุณป้าทำอะไรครับ
ทิ้งขยะไง
อ๋อ แอบทิ้งขยะในที่สาธารณะที่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งนะครับคุณป้า
ถ้าเองไม่บอกข้าไม่บอกใครจะรู้ อย่ามัวแต่พูดมากมาช่วยป้ารัดปากถุงหน่อยเดี๋ยวเทศกิจมาเห็นจะเป็นเรื่องเอา พ่อหนุ่มมาตั้งเมื่อไหร่อ่ะป้าไม่เห็นเลย
ไม่ได้นะครับคุณป้าตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับทิ้งขยะไม่ได้นะฮะคุณป้าต้องเก็บนะครับ
โอ้ย พ่อหนุ่มป้าแก่แล้วให้ป้าทิ้งตรงนี้เถอะ
ไม่ได้หรอกครับคุณป้าถ้าไม่งั้นน่ะผมต้องจับป้าไปนะครับไปเปรียบเทียบปรับ
ใจร้ายจ้ะอ่ะงั้นช่วยป้าหน่อยเก็บหน่อย
น้องช่วยป้าเขาเก็บหน่อยคุณป้าครับ สถานที่สาธารณะเนี่ยเราไม่มีนโยบายทิ้งขยะนะครับ
น้องครับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2555 ทิ้งเจอจับปรับแน่นอนมาช่วยกันทำเมืองแสนสุขของเราให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับด้วยการปราศจากการทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะนะครับ
สีสันความสุขสนุกของคนแสนสุขก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ที่นี่ดีกว่าโครงการดนตรีสากลเพื่อคนแสนสุข สัมผัสมหัศจรรย์ของดนตรีที่จะช่วยทำให้เราสมองดี สุขภาพดี และอารมณ์ดีดี เทศบาลเมืองแสนสุขเขาสอนให้ฟรีใครอยากเป็นเราจัดให้ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กรกฎาคม ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุข สอบถามโทร 038 193 585 ไอ้ยะแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
เนื่องจากช่วง1เดือนที่ผ่านมานี้มีข่าวการเกิดอัคคีภัยในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้โรงงาน ไหม้ฟาร์มเลี้ยงหมู และโรงงานรีไซเคิลขยะในต่างประเทศ ทำให้เทศบาลเมืองแสนสุขตระหนักถึงสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะอัคคีภัยที่จำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ และความชำนาญในการดับเพลิง จึงจำเป็นต้องมีการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อม ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถออกไปทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและปลอดภัย โดยการซ้อมแผนครั้งนี้แบ่งออกเป็น2ช่วง คือช่วงเช้าเป็นการอบรมทฤษฎีเกี่ยวกับการดับเพลิง